ครับ สวัสดีครับผมมาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ วันนี้จะพามาดู ทุเรียน ที่ใบเหลืองแล้วก็ร่วงลงนะครับ ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นนะครับ ครับ ถือว่า เขาหายป่วยแล้วนะครับ หลังจากที่ ต้นโทรมนะครับ คือฝนติดตกติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันนะครับ จึงทำให้ เกิดรากเน่าโคนเน่านะครับ ต้นทุเรียนก็มีอาการเหลืองแล้วก็ใบร่วงนะครับ เนื่องจาก รากนะครับขาดออกซิเจนนะครับ ก็คือ รากขาดอากาศนะครับ เพราะว่า เป็นพื้นที่ดินเหนียวนะครับ ซึ่งเป็นดินที่อุ้มน้ำนะครับ พอเวลาเรารดน้ำนะครับ หรือฝนตก เยอะๆนะครับ ก็จะทำให้ ดินอุ้มน้ำได้ง่ายนะครับ ซึ่งระบายน้ำก็ไม่ค่อยดีนะครับ จะทำให้ ต้นทุเรียนมีปัญหานะครับ นี่นะครับ ถือว่ามีปัญหา ข้อเสียของดินเหนียวเลยนะครับ ซึ่งเป็นดินที่ปราบเซียนนะครับ ทำยากมากนะครับ แก้ยากด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ ใครที่จะปลูกทุเรียนดินเหนียวนะครับ ก็จะ เหนื่อยกว่าคนอื่นนะครับ เพราะว่าต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ ดูแลยากกว่าคนอื่นนะครับ แต่ ด้วยดินเหนียวนะครับ เขาก็จะมีธาตุอาหารเยอะกว่าดินอื่นๆนะครับ เขาจะเก็บธาตุอาหารไว้เยอะนะครับ แต่ข้อแต่ก็ไม่สามารถที่จะปลดปล่อยธาตุอาหารได้เหมือนกันนะครับ ดินเหนียวนะครับ เพราะว่าประจุดินเขาเป็นเนื้อละเอียดนะครับ เป็นเนื้อที่แน่นทึบนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะระบายน้ำหรือปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาได้นะครับ วิธีแก้อาจจะเติม อินทรีย์วัตถุนะครับ เติมเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ เศษหญ้าเศษฟางนะครับ เพื่อปรับโครงสร้างดินให้ดินร่วนซุยดีขึ้นนะครับ นะครับ ก็ถือว่าหายแล้วครับ ผมก็จะใช้ ไตรโคโดมานะครับ ใส่บ่อยนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้องใส่บ่อยๆนะครับ ไม่งั้น มันจะแก้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าระบบรากเขาเสียหายไปเยอะมากแล้วนะครับ เราก็ควรที่จะ ใส่ไตรโคโดมาทุกเจ็ดวันนะครับ ราดโคนทุกเจ็ดวันเลยนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นทางใบนะครับ ลำต้นด้วยนะครับ อาจจะให้ปุ๋ยทางใบนะครับ เสริมนะครับ ธาตุรองธาตุเสริมหรือธาตุหลักก็ได้นะครับ พ่นทางใบนะครับ แต่อย่า อย่าพ่นเปียกนะ พ่นเป็นละอองนะครับ พ่นเป็นละอองนะครับ แล้วก็ปุ๋ยทางดินนะครับ งดใส่เลยนะครับ อาจจะเติมอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดน้ำนิดๆหน่อยๆนะครับ อย่าเติมเยอะนะครับ จะทำให้หนักกว่าเดิมนะครับ วิธีแก้นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ยอดเขาก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ นะครับเห็นไหมครับยอดเขาออกมา ก็ถือว่าหายป่วยแล้วนะครับแต่ใบเขาก็ยัง บิดบิดงองออาจจะเกิดจาก ไม่มีใบ ที่จะสังเคราะห์แสงนะครับใบอ่อนพอเจอแดดนะครับมันก็จะบิดบิดงองอด้วยนะครับ หรือไม่ก็ขาดธาตุสังกะสีด้วยนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่หรอกครับเพราะว่า เนื่องด้วยไม่มีใบที่จะใบแก่นะครับสังเคราะห์แสงเพราะมันร่วงหมดนะครับเหลือแต่ใบอ่อนนะครับ มันก็เลยอาจจะดึงธาตุอาหารมาไม่ได้นะครับก็จะทำให้ใบบิดบิด งองอด้วยอาจจะผมอาจจะเติม ปุ๋ยลงไปเยอะด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าคิดว่า มันขาดธาตุอาหารหรือเปล่านะครับก็เลยเติมปุ๋ยครับมันก็เลยแย่กว่าเดิมนะครับทำให้ใบ ไหม้ใบร่วงหนักกว่าเดิมนะครับเราต้อง วิเคราะห์สาเหตุให้ได้นะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ แต่ถ้าเราทำมั่วๆนะครับมันก็ แก้ไม่ตรงจุดก็อาจจะทำให้ต้นทุเรียนตายได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก ต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือฝนตกหลายวันนะครับก็จะทำให้ใบร่วงเยอะมากนะครับนะครับทางใต้พอแตกยอดใหม่มาเขาก็ร่วงนะครับ เพราะว่า มัน ดึงธาตุอาหารมาเลี้ยง ยอดใหม่ไม่ได้นะครับเขาก็จะดึงธาตุอาหารเก่านะครับเพราะว่าระบบรากเขาเสียหายนะครับเนื่องจากฟ้าปิดบ้างนะครับหรือระบบรากเสียหายนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะดึงธาตุอาหารขึ้นมาได้นะครับก็จะทำให้ ดึงจากใบเก่าไปเลี้ยงใบใหม่นะครับ ก็จะทำให้ต้น ใบร่วงเยอะนะครับก็อาจจะทำให้ต้นโทรมได้นะครับอาจจะ ฟื้นฟูยากนะครับ แต่ก็ต้องดูว่าต้นใบใหม่นะครับเขาจะ เป็นยังไงนะครับว่าต้นนี้นะครับ ก็ยังถือว่า ยังโอเคอยู่นะครับเพราะว่ามันก็ยังร่วงไม่เยอะนะครับ นี่ก็จะเป็น ต้นปลูกซ่อมนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับยอดแห้งนะครับเพราะว่าอาจจะเป็น ที่ ร้านเขาใส่ปุ๋ย มาแล้วก็จะทำให้ระบบรากเขาเสียหายหรือ หรือว่าอาจจะเป็นที่แมลงแต่แต่ผมคิดว่าเป็นเพราะปุ๋ยนะครับดูนะครับยอดใหม่ออกมาก็ ก็ ออกมาเริ่มปกตินะอาจจะมีบางยอดที่ยอดแห้งนะน่าจะเป็นเพราะปุ๋ยที่ทางร้านเขาใส่มานะครับ เพราะว่าเขาก็รับมาแล้วก็บางที ลูกน้องเขาอาจจะ อาจจะใส่เยอะเกินไปนะอาจจะทำให้บางต้นนะครับมีปัญหานะครับเรื่องอาการปุ๋ยเกินนะครับทำให้ยอดแห้งนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งครับที่ไม่มีปัญหานะครับ ก็คือต้นสมบูรณ์มากนะครับ เพราะว่าก็ใบใบแก่ไม่ร่วงนะครับ ระบบรากเขาไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับ ต้นที่ปกตินะ พอแทงยอดมานะครับ ใบแก่ไม่ร่วงก็คือต้นปกติแล้วนะครับ ก็คือไม่มีอาการที่จะใบเหลืองร่วงนะครับ ก็ต้นสมบูรณ์แล้วก็ใบก็ออกมาสมบูรณ์ด้วยนะครับ จะใบก็ยังไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่า โครงสร้างต้นก็ยังไม่ได้สมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ พรวนดินอย่างโหดนะครับ ก็คือพรวนพรวนดินรอบๆนะครับ ซึ่งมันเป็นดินเหนียวมากนะครับ จอบก็ยังขุดแทบจะไม่เข้านะครับ แล้วก็เอาแกบมาใส่นะครับ นี่นะครับ เอาแกบนะครับ แล้วก็เติมอินทรีย์วัตถุพวกเศษฟางเศษหญ้านะครับ เพื่อที่จะให้เขาปรับโครงสร้างดินให้ดินร่วนซุยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ ก็จะเห็นร่องรอยของปุ๋ยคอกด้วยนะครับ ใบเขาก็จะออกมาแต่ก่อนนะครับ ใบเขาจะไม่เขียวแบบนี้นะครับ ออกจะออกเหลืองๆนะครับ ออกเหลืองๆแบบ เหลืองมากเลยล่ะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ถือมาอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามช่องมะเผือกชมสวนด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับผม